โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำหน้าปกคลิปสไตล์ผมกัน นี่มันมีในมือถือด้วยนะ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ กด free trial กด My Gallery กดตรงบวกตัวนี้แล้วก็ Import Picture แล้วเราก็มาเลือกภาพกันเลยเคมจะเลือกภาพที่ผม screenshot เอาไว้แล้วกัน เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็กดเบลอตัวนี้ แล้วก็ปรับประมาณนี้ เบลอพื้นหลังได้เลย ให้มันโฟกัสแค่ตัวละครที่เราอยากให้เห็น ประมาณนี้นะ ก็จะเห็นว่ามันแบบดูดี พอดูดีแล้วเราก็กดตรงนี้เลย แล้วก็ save message จะเซฟไว้ในหน้าวิดีโอเนาะ ขั้นตอนที่ 2 เราคงต้องมีแอป CapCut แล้วแหละ มันโหลดได้ในคอมเหมือนกัน โอเค จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ผมยังไม่ได้อัปเดตรุ่นเลย กาไป เข้ามาแล้วก็กด Import เลยสำหรับใครที่เป็นภาษาไทยกดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาภาพที่เราเซฟไว้ในหน้านี้ซึ่งมันอยู่ไหน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมนี้คอมผมมันเป็นแบบหน้าจออย่างนี้เนาะโอเคพอเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็กด ratio นะ แล้วก็กดไป 16:9 ก็มาขยายให้มันเต็ม 16:9 นี้มาใส่เทคกันตัวนี้ แล้วก็กดตัวนี้เลย พิมพ์เป็นอะไรอ่ะ ผมจะเป็นแบบสองแถวดีกว่าเนาะ แล้วก็มาเลือกฟอนต์เลยฮะ ไม่ดิ ก่อนที่จะไปเลือกฟอนต์ เรามาใส่ shadow กัน เพื่อให้ตัวหนังสือเราเด่น ปรับอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็มาใส่ stroke กัน stroke เรียกว่า stroke อะปรับแบบ stroke บางๆหน่อยก็ได้ แล้วก็มาเลือกฟอนต์ตามใจฮะ วิธีเลือกฟอนต์เนี่ยเราพิมพ์คำว่าไทยไปนะ มันจะมีฟอนต์ไทยให้เต็มเลย จะเลือกใช้อันไหนก็ได้เลย พอได้ฟอนต์มาแล้วเนี่ย แล้วก็มาย่อขนาดให้ตามความเหมาะสม เพราะว่าบางฟอนต์เนี่ยมันจะแบบเพิ่มขนาดตัวเทคของเราได้มากเลยแหละ เอาโคตรเอียงๆหน่อย เอาแบบตัวหนังสือเล็กๆนะ เลือกสี แต่ก่อนที่จะเลือกสี เรามาใส่เทคอีกอันหนึ่งโคตรแล้วโคตรอะไร ไม่ เราจะไม่ใส่เทคตัวนี้แน่นอนใหม่ เราจะมา copy อันนี้ นี่นะ แล้วก็เอา layer ด้านบนมาใส่ layer ด้านล่าง นี่มันก็จะแบบเห็นเป็นซ้อนๆอันนี้แล้วนะวึบโคตรอะไร โคตรอะไรล่ะ โคตรเร็วไหมโอเคนะฮะ ได้ฟอนต์และโคตรเร็ว แล้วก็แบบจัดให้มันดูมีสีสัน สีสัน นี่ปะโอเค หลังจากที่ได้แล้วเรามาปรับสีกัน สีตามใจชอบนะฮะ จะปรับเป็นสีเหลือง อันนี้น่าจะตามความเหมาะสม สมไหม สมไหม นี่โคตรเร็ว ได้แล้วปกคลิปอันหนึ่ง ว้าว แต่ถ้าจะเอาเป็นสไตล์ผมเนี่ยก็เอาแบบคำด้านล่างเป็นแบบสีแดงนะ ก็คำด้านบนแบบเป็นสีเงินมีเอฟเฟกต์ นี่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  แต่ว่านี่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  นี่โคตรเร็ว กดขีดสามขีด Export Still Frame ปรับความชัดอะไรให้เรียบร้อย แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนปกคลิปกัน ไปเลย ลองทำบ้าง เรามาที่จัดการวิดีโอ กดตรงรูปดินสอ กดตรงภาพปก เปลี่ยน ปกติมันจะแบบ มันจะเจเนเรตมาให้ แต่ว่าไม่ต้องการ ทำเอง นี่นะ ชื่อที่ตั้งไว้โคตรเร็ว นี่ นี่ ได้แล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปตัดคลิปนี้ก่อนเถอะนะ ไปแล้ว